ไปต่อกันอีกหนึ่งข่าวดีๆนะครับแต่ว่าเกิดความร่วมมือนะในการส่งมอบโอกาสในการรักษาเขาเรียกปนีนะครับเพราะว่าเครื่องมือแพทย์แต่ว่าหมอไหมครับโรงพยาบาลแต่ละแห่งแต่ละหนนี้มันต่อโอกาส
ค่ะ อืม อืม
และก็ทำให้เขาให้ป่วยด้วยนะครับผมทางสโมสรไลออนนะครับเขามีการส่งต่อมอบนำใจนำเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับมูลค่ารวมนี้
ใช่ค่ะต่อลมหายใจ ค่ะ
1,360,000 บาทเลยครับ นายจิรศักดิ์แซงห้อยในอำเภอหลังสวนนะครับและก็นายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์มหารัตนวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลังสวนได้รับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์จากสโมสรไลออนหลังสวนชุมพรนะครับโดยมีไลออนส้มพอบเศร้าจะวุฒิพงศ์เป็นผู้ว่าการไลออนซ่ากลภาค 310B นะครับเป็นประธานในการส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และก็ยังมีไลออนทิพย์ออนวรชาติด้วยนะครับเป็นนายกสโมสรปีบริหาร 2565 ถึง 2566 และสมาชิกสโมสรไลออนหลังสวนชุมพรนะครับก็ได้รวมมอบเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร เครื่องมือก็ประกอบไปด้วยนะครับเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตาดิจิตอลระบบอัตโนมัติและก็เครื่องช่วยหายใจชนิดแรงดันบวก2ระดับมูลค่ารวม
อืม
1,360,000 บาท
ค่ะ
เพื่อนำมาใช้ในการตรวจคัดกรองภาวะแทรกซ้อนทางตาและก็ช่วยผู้ป่วยที่มีปัญหาการหายใจนะครับโดยสามารถรองรับผู้ป่วยในพื้นที่ใกล้เคียงได้มากขึ้น
ค่ะ
ทำให้โรงพยาบาลมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่เพียงพอทันสมัยและก็มีความพร้อมสามารถช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์ได้ดีมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะเรื่องนี้ค่ะทางนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์มหารัตนวงศ์ค่ะฐานเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลังสวนท่านก็มาบอกค่ะว่าอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ได้รับมาเนี่ยเครื่องแรกเป็นเครื่องการถ่ายภาพจอประสาทตาดิจิตอลระบบอัตโนมัติหรือว่าถ้าว่าเรียกสั้นๆก็เครื่องตรวจตานั่นแหละซึ่งเครื่องนี้มีความจำเป็นสำหรับโรงพยาบาลโซนใต้ของจังหวัดชุมพรที่ต้องมีไว้ตรวจและการคัดกรองผู้ป่วยที่มีปัญหาภาวะแทรกซ้อนจากตานะคะไม่ไหวเป็นคนที่ว่าเขาเรียกว่าเบาหวานขึ้นตานะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคประเภทนี้เนี่ยมีจำนวนมากขึ้นแล้วก็ทางโรงพยาบาลโซนภาคใต้ของจังหวัดชุมพรบอกเลยว่ายังไม่มีเครื่องตัวนี้เลยค่ะ
อืม อืมครับ
ที่นี่ค่ะการได้รับการบริจาคในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรเป็นอย่างยิ่งสำหรับเครื่องช่วยหายใจอีกเครื่องนึงนะคะเครื่องช่วยหายใจชนิดแรงดันบวก2ระดับซึ่งในสถานการณ์ที่ว่าก่อนหน้านี้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ อืม
-19 หรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่มีโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอระบาดนะคะ
อืมครับ
กรณีที่มีอาการรุนแรงต้องใช้เครื่องนี้และในการช่วยหายใจค่ะสามารถใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่และก็เด็กรับรองว่ามีประโยชน์มากสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะหายใจล้มเหลวนะคะต้องการออกซิเจนในปริมาณสูงเครื่องนี้มีประโยชน์อย่างมากค่ะโดยเฉพาะสถานการณ์นี้มีการแพร่ระบาดและการผู้ป่วยในตอนนี้หล่นโรงพยาบาลนั่นแสดงว่ามีการสำรวจความต้องการกันแล้วก่อนที่จะมีการซื้อและการบริจาคนะคะต้องขอบคุณค่ะทางสโมสรไลออนนะคะซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะชื่นใจในน้ำจิตน้ำใจกันเหลือเกินค่ะ
อืม ครับ อืม อืมครับ ครับผม